สนับสนุนโดย บัตรเครดิตกสิกรไทย ลายโดราเอมอน สามมิติและผองเพื่อน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stop Loss นะครับมาสรุปบรรยากาศตลาดบรรยากาศตลาดหุ้นภาคเช้ากันนะครับสำหรับบรรยากาศตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าวันนี้วันพุธที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับยังคงเห็นสัญญาณของตลาดหุ้นไทยปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาวันนี้ยืนเหนือระดับ หนึ่งพันหกร้อย จุดได้แล้วนะครับฉะนั้นการแกว่งตัวตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมายังคงส่งสัญญาณบวกในช่วงที่ผ่านมาเป็นไปตามลักษณะทิศทางทั้งในตลาดในภูมิภาคเอเชียรวมไปถึงตลาดหุ้นของสหรัฐในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาบรรยากาศตลาดหุ้นไทยล่าสุดในวันนี้นะครับปิดตลาดในช่วงครึ่งภาคเช้าพาคุณผู้ชมไปดูพร้อมๆกันนะครับเช้านี้ปิดตลาดในครึ่งภาคเช้าบวกขึ้นมาได้ถึง แปดจุดสามแปด จุดนะครับฉะนั้นทะลุขึ้นมายืนเหนือระดับ หนึ่งพันหกร้อย ได้แน่นอนอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสิบจุดเก้าสอง จุดครับส่วนมูลค่าการซื้อขายวันนี้ดูเหมือนถ้าเฉลี่ยกับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งวันจันทร์อังคารวันนี้ท่าทางจะเป็นมูลค่าการซื้อขายในครึ่งวันเช้าที่สูงสุดนะครับเพราะว่าวันนี้ปาไปแล้วกว่า สามหมื่นสามพัน ล้านบาทสำหรับการซื้อในช่วงครึ่งเช้าเดี๋ยวรอลุ้นจนกว่าจะถึงช่วงเย็นนะครับว่าวันนี้มูลค่าการซื้อขายจะเข้ามาหนาแน่นมากน้อยขนาดไหนครับแต่ว่าห้าอันดับหลักทรัพย์แน่นอนครับวันนี้ที่มีการซื้อขายสูงสุดหนีไม่พ้นไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทางด้านของพลังงานหรือแม้แต่โรงกลั่นนะครับที่เริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวกลับขึ้นมาฉะนั้นก็ดันให้ดัชนีมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ด้วยอย่างปตทวันนี้นำมาเป็นอันดับหนึ่งครับบวกขึ้นมาราคาล่าสุดในช่วงบรรยากาศครึ่งเช้าบวกมาเก้าบาทหรือประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ราคาหน้ากระดานล่าสุดสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทครับในขณะที่ True ครับวันนี้ปรับลดลงมาสิบสตางค์ครับราคาหน้ากระดานล่าสุด สิบสามบาทห้าสิบสตางค์ปตท.สผ.ครับวันนี้บวกขึ้นมา สามบาทห้าสิบสตางค์หรือกว่า สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับราคาหน้ากระดานล่าสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาท พี ที ที จี ซี ครับบวกตามขึ้นมาเช่นเดียวกันครับบวกขึ้นมาล่าสุด เจ็ดสิบห้า สตางค์ราคาหน้ากระดานล่าสุด หกสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์และอันดับที่ห้าครับ Jasmine วันนี้บวกขึ้นมาได้ สิบ สตางค์ราคาหน้ากระดานล่าสุด แปดบาทสามสิบ สตางค์ครับ เซ็นเด็กไทยขยับขึ้นมาตอนนี้ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสิบ จุดแล้ววางในเรื่องของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรบ้างสำหรับการลงทุนในช่วงนี้เดี๋ยวไปพูดคุยกับนักวิเคราะห์พร้อมกันครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับผู้อำนวยการสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงครับคุณวิกิตจิระวรรณรัตน์ครับสวัสดีครับคุณวิกิตครับ
ครับ สวัสดีครับ
การฟื้นตัวรอบนี้บวกขึ้นมาถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบ จุดแล้วช่วงนี้ถ้าประเมินจากสถานการณ์ตลาดหุ้นไทยมีโอกาสสำหรับเซ็ตอินเด็กซ์ไทยจะไปต่ออยู่ไหมครับคุณวิกิตครับ
ในตัวของ เซ็ต Index นะครับถูกขับเคลื่อนขึ้นมาโดยกลุ่มพลังงานนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มที่ขึ้นมาได้ดีกว่าที่คาดนะครับก็ต้องขออภัยแล้วก็เป็นการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับทั้งในส่วนของตัวไม่ว่าจะเป็นปตท.ปตท.สผ.นะครับแล้วก็ในเครือทั้งหลายก็หลักๆเลยเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้ตัวที่
ครับ
ขึ้นมานะครับแต่ว่ายัง laggard อยู่เนี่ยถ้าเทียบกันก็จะเหลือตัวของบางจากนะครับก็ถ้ามองว่าต้องการจะเก็งกำไรในกลุ่มพวกพลังงานนะครับก็แนะนำเป็นตัวของบางจากนะครับเพราะว่าถ้าเราคิดว่าในเรื่องของตัวราคาหุ้นบางจากเองที่ก่อนหน้าเนี่ยเล่นกันไม่ค่อยขึ้นนะครับแล้วก็ laggard จนมาเทรดกัน
ครับ ครับ
พี อี ประมาณแค่เก้าเท่านะครับถึงสิบเท่ากับราคาตอนนี้ ก็คงจะเป็นการสะท้อนนะครับความวิตกกังวลของตลาดว่าปตท.เนี่ยจะขายนะครับตัวนี้ออกมาในตลาดเพราะฉะนั้นการที่มีข่าวออกมานะครับว่าในปตท.เองอาจจะมีการยกบล็อกออกมาให้กับทางกระทรวงการคลังแล้วก็กลุ่มวายุภักษ์ไปเนี่ยแหละนะครับส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็จะให้กับเอกชนบางรายไปก็จะทำให้ในส่วนของตัว
ครับ
ความกังวลของบางจากเนี่ยมันถูกปลดล็อกนะครับนั่นคือเรื่องแรกแล้วก็ปตท.อาจจะมีกำไรพิเศษที่เกิดขึ้นนะครับจากการขายในส่วนนี้ก็เบื้องต้นนะครับคาดว่าถ้าขายกันในระดับประมาณ หมื่นสองพัน ถึง หมื่นสามพัน ล้านบาทเนี่ยนะครับในส่วนของตัวปตท.ก็น่าจะมีกำไรเข้ามาประมาณสัก ห้าพัน กว่าล้านก็น่าจะเป็นปัจจัยที่เป็นด้านบวกเสริมเข้ามาอีกนะครับนอกเหนือไปจากการ
ครับ
rebound ของหุ้นในกลุ่มนี้ตามราคาน้ำมันดิบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าต้องการจะหาหุ้นที่จะมีการเก็งกำไรในกลุ่มน้ำมันเนี่ยผมอาจจะแนะนำเป็นตัวที่ laggard นะครับเนื่องด้วยบางจากเองเนี่ยมันก็จะมีธุรกิจที่ diversify ออกไปในตัวของ พลังงานทดแทนที่เป็นโรงไฟฟ้าโซลาร์ฟาร์มด้วยนะครับ
ครับ
ก็น่าสนใจนะครับแล้วก็มองกันในเชิงของตัว พี อี ก็ต้องบอกว่าบางจากเนี่ยมีอยู่เทรดกันอยู่เนี่ยประมาณสักเก้าเท่าสิบเท่านะครับแต่ว่าในกลุ่มไม่ว่าจะเป็นไทยออยล์เนี่ยประมาณสิบห้าเท่าสิบหกเท่า ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยประมาณสิบหกเท่านะครับ พี อี ที่ซื้อขายกันก็หันมามองตัวที่ laggard ในตัวโรงกลั่นนะครับก็แนะนำเป็นตัวของบางจากแล้วกันอันนี้ก็คือกลุ่มที่มองนะครับว่านำตลาดขึ้นมาในรอบนี้แล้วก็ใครต้องการจะเล่นหาหุ้น laggard ก็แนะนำเป็นบางจากแต่ถ้ามองกันจริงๆเนี่ยในภาพบ่ายของวันนี้นะครับ
ครับ
ผมคิดว่าหุ้นที่แรลลี่ขึ้นมาแรงเนี่ยอาจจะมีการพักตัวได้บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกตัวของปตท.ปตท.สผ.หรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะทำให้ตัวดัชนีเองเนี่ยกลับมาปิดนะครับต้องดูว่าบ่ายวันนี้หรือเย็นวันนี้เนี่ยปิดยืนตรงบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้า จุดได้ไหม
ครับ
นะครับถ้าปิดแล้วต่ำกว่านั้นลงมาเนี่ยมันจะเกิดเป็นสัญญาณขายนะครับมันอาจจะมีภาพของการปรับฐานของดัชนีตามมาได้ในวันพรุ่งนี้นะครับก็ต้องดูครับว่าปิดได้ไหมบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้า จุดห้ามต่ำกว่านั้นนะครับก็ถ้าปิดเหนือได้แล้วโดยเฉพาะถ้าปิด บริเวณของตัว หนึ่งพันหกร้อยสิบ จุดได้เนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยในวันพรุ่งนี้น่าจะมีภาพของการแกว่งตัวขึ้นต่อได้อีกวันหนึ่งนะครับอันนี้ก็คงจะต้องดูในบริเวณนี้ก่อนนะครับเป็นจุด
ครับ
ที่สำคัญในการตัดสินใจ
ครับ ช่วงสั้นคุณวิกิตประเมินในเรื่องของแนวรับแนวต้านไว้ประมาณเท่าไหร่ครับ
แนวรับของดัชนีนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้ปิดต่ำกว่า หนึ่งหกศูนย์ห้า นะครับเราคงจะเห็นภาพของการปรับฐานตามมานะครับน่าจะมีการย่อลงมาทดสอบตรงบริเวณ
ครับ
หนึ่งพัน ห้าร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นแนวรับส่วนแนวต้านนะครับระยะสั้นก็
ครับ
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ครับแล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เป็นแนวต้าน
ครับถ้าในลักษณะของการเก็งกำไรในกลุ่มของตัวพลังงานหรือแม้แต่โรงกลั่นตัวอื่นจะน่าสนใจด้วยไหมครับนอกเหนือจาก บี ซี พี แล้วครับคุณวิกิตฮะ
จริงๆเนี่ยในวันนี้ตัวที่เล่นเงินขึ้นมาแรงเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวของพวกโซลาร์ฟาร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ
ครับ ครับ
ที เอส อี นะครับกันกุลนะครับที่เล่นกับไอตัวของกระแสพลังงานทางเลือกพลังงานทดแทน
ครับ
ก็ผมว่ามันยังไม่ตกกระแสหรอกนะครับมันก็จะเป็นการสลับกันเล่นกันขึ้นมานะครับเพราะสองวันก่อนก็จะเล่น
อืม
ไอ เอฟ เอ เอ็กซ์ เล่นตัวของเดมโก้ขึ้นมานะครับวันนี้ก็สลับมาเล่นกันกุลเล่น
ครับ
ที เอส อี เป็นต้นนะครับก็แนะนำว่าถ้าราคาหุ้นในกลุ่มพวกพลังงานทดแทนตัวไหนก็แล้วแต่ย่อลงมาเนี่ยนะครับก็เป็นน่าน่าจะเป็นจังหวะดีในเรื่องของการเข้าไปซื้อเก็บเก็งกำไรได้เหมือนกันนะครับนี่ก็คงจะเป็นกลุ่มพลังงานทดแทนนะครับที่มองว่าราคาวันนี้ถ้ามีตัวไหนย่อๆหรือว่ายืนยืนได้เนี่ยก็แนะนำในเรื่องของการสะสมไว้เก็งกำไรรอบหน้านะครับ
ครับก่อนหน้านี้แบงค์ถูกกดแล้วก็ย่อลงมาช่วงนี้ราคาเริ่มดีดกลับมายังถือว่าอยู่ในกลุ่มที่น่าสนใจอยู่ไหมครับสำหรับแบงค์ครับ
ในกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยนะครับชาร์ตดูอ่อนกว่าในหุ้นกลุ่ม ใหญ่ๆอื่นๆอย่างมีนัยยะเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าหลังจากที่งบแบงก์มีการประกาศไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยกลุ่มธนาคารเองเนี่ยมันน่าจะขาด
ครับ
catalyst หรือว่าปัจจัยหนุนราคาในระยะสั้นนะครับมันไม่น่าจะไปต่อได้ไกลมากนะครับแต่ก็คงจะไม่ได้ลงมาแรงมากนักในกลุ่มธนาคารพาณิชย์เพราะทุกคนจะไปรอดูกับในเรื่องของตัวการประกาศงบในช่วงปลายเดือนนี้เป็นงบตรวจสอบแล้วก็จะตามไปด้วยการประกาศเงินปันผลนะครับ
ครับ
แล้วก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ธนาคารพาณิชย์ย่อลงมาในรอบนี้ค่อยเป็นจังหวะในการเข้าซื้อแต่ว่าณจังหวะในตอนนี้เองมันอาจจะขาดปัจจัยหนุนระยะสั้นไปครับรอให้ย่อลงมาแล้วซื้อดักอีกครั้งหนึ่งสำหรับในเรื่องของการประกาศปันผลครับ
ครับกลุ่มสื่อสารหรือ ไอ ซี ที ครับยังน่าสนใจอยู่ไหมครับ
ในกลุ่มพวกมือถือนะครับก็คิดว่าตัวที่เราชอบที่สุดก็คงเป็น
ครับ
Advance นั่นแหละนะครับรองลงมาก็จะเป็น
ครับ
InTouch ก็ถ้าต้องการที่จะเก็บหุ้นที่มีปันผลสูงแบบนี้ก็รอจังหวะย่อลงมาได้ครับเพราะดูจากทรงแนวโน้มแล้วเนี่ยในกลุ่มมือถืออาจจะมีการย่อตัวลงบ้างในช่วงสั้นนะครับส่วนในเรื่องของกลุ่มสื่อสารที่เกี่ยวกับการทำงานวางระบบนะครับก็จริงๆราคาหุ้นน่าจะมีการพักตัวบ้างแล้วล่ะนะครับถ้าดูจากชาร์ตทางเทคนิคไม่ว่าจะเป็นในตัวของเอ่อสามารถนะครับหรือจะเป็น
ครับ
ในหุ้นเก็งกำไรในกลุ่มวางระบบเล็กๆอย่างตัวของ Loxley นะครับชาร์ตก็ซึมๆหรือว่า sideway ออกข้างๆละก็คิดว่าในกลุ่มสื่อสารที่เป็นเกี่ยวกับงานวางระบบก็คงจะมีซัมเทลตัวเดียว
ครับ
นะครับที่ดูจากชาร์ตทางเทคนิคแล้วเนี่ยน่าจะยังคงเป็นการเก็งกำไรต่อได้อีกสักระยะหนึ่ง ก็สรุปนะครับในกลุ่มสื่อสารก็
ครับ
ไอ ซี ที เนี่ยอาจจะชอบ ในตัวของพวกเราวางระบบตัวกลางตัวเล็กอย่างซัมเทลมากกว่านะครับแล้วก็รอจังหวะในการซื้อหุ้นมือถือตัวใหญ่อย่างเช่น Advance แล้วก็
ครับ อืม
InTouch ครับ
ครับปัจจัยในช่วงนี้ต่างประเทศยังถือว่ายังคงเป็นปัจจัยกดดันอยู่ไหมฮะ
จริงๆเนี่ยต่างประเทศควรจะเป็นปัจจัยที่สะท้อนออกมาเป็นเชิงด้านลบนะครับเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่ทยอยออกมาเนี่ยมีแนวโน้มที่ลดต่ำลงแย่กว่าที่คาดนะครับแล้วก็
ครับ
ถ้ามองกันเนี่ยในช่วงของสัปดาห์นี้เองนะครับตัวเลขเศรษฐกิจหลักๆแล้วน่าจะมีแนวโน้มที่ชะลอตัวลงนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเลขการจ้างงานของอเมริกาที่จะออกมาในวันศุกร์นะครับแนวโน้มเนี่ยตัวเลขมันจะชะลอลงมาเยอะครับตามสัญญาณที่อ่อนตัวลงมาของ จี ดี พี ของอเมริกาในรอบที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจมันน่าจะโชว์โมเมนตัมที่เป็นด้านลบแต่ว่าด้านตรงกันข้ามเลยครับกับตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับปรากฏว่าไม่ลงนะครับแล้วก็สวนตลาดขึ้นมาแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงกับข่าว
ครับ
รายที่เข้ามาไม่ได้กระทบอะไรกับในส่วนของตัวดัชนีราคาหุ้นผมเชื่อว่าความเชื่อมั่นแบบนี้เนี่ยนะครับมันน่าจะยังคงหนุนตลาดหุ้นได้อยู่แม้ว่าจะมีปัจจัยลบที่กดดันอยู่ในช่วงสั้นๆก็ก็ต้องตามดูแหละนะครับเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาผมเชื่อว่ามันน่าจะนำไปสู่ในเรื่องของการปรับลดคาดการณ์ประมาณการกำไรลงในท้ายที่สุดภายในเดือนนี้นะครับ
ครับ ครับได้ครับขอบพระคุณมากนะครับคุณวิกิตครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับจากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับแนะนำไว้สำหรับเซ็นเด็กไทยในช่วงระยะสั้นในช่วงนี้ถ้าหากว่ายืนเหนือระดับ หนึ่งพันหกร้อยห้า จุดไม่ได้แนวรับที่จะอยู่ถัดไปนะครับที่มีโอกาสที่จะไปทดสอบด้านล่าง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับจะเป็นแนวรับถัดไปแต่ถ้าหากว่ายืนเหนือระดับ หนึ่งพันหกร้อยสิบ ได้จะเห็นภาพของเซ็นเด็กไทยนั้นจะสามารถขยับต่อได้แน่นอนว่าจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ และ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ นะครับก็จะเป็นแนวต้านด้านบนที่หลังจากนี้หลังจากที่เรื่องของราคาน้ำมันในกลุ่มพลังงานมีการผลักดันให้เซ็นเด็กไทยสามารถขยับขึ้นไปได้ฉะนั้นในกลุ่มพลังงานในช่วงนี้นะครับถ้าหากว่าเน้นเป็นเรื่องของการเก็งกำไรแนะนำ top pick เป็นตัว บี ซี พี นะครับหรือตัวบางจากที่น่าจะในเรื่องของการลงทุนหรือการเก็งกำไรในช่วงนี้น่าสนใจนะครับในขณะที่กลุ่มแบงก์ในช่วงนี้ยังขาดปัจจัยหนุนยังคงมองว่าช่วงนี้ยังคงต้องรอปัจจัยอยู่ส่วนกลุ่มสื่อสารครับแนะนำเป็นตัวใหญ่นะครับ Advance และก็ Intouch ที่น่าสนใจรวมไปถึงในการวางงานระบบเกี่ยวกับสื่อสารแนะนำเป็นตัว Semtel ที่น่าสนใจและทางด้านของพลังงานทดแทนที่กลับมาความน่าสนใจหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับจะเป็นการเล่นในตัวของ ไอ เอฟ เอ ซี แล้วก็ Demco รอบนี้ประเมินเอาไว้นะครับว่ากลุ่มพลังงานทดแทนที่น่าสนใจน่าจะเป็นตัวของ ที เอส อี และก็รวมไปถึงกันกุลครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงบ่ายที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับใครติดตามไม่ทันติดตามย้อนหลังได้ผ่านทาง YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT และอย่าลืมเข้าไปคลิกไลค์ได้ที่แฟนเพจ Stop Loss ได้เช่นเดียวกันครับหมดเวลาสำหรับรายการ Stop Loss แล้วนะครับผมมดิษฐ์ ประทุมตะและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ